สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
คือผมในนามวิทยากรนะครับวันนี้ผมจะมาอบรมเรื่องการประชุมการปฏิบัติการ หรือที่เรียกว่าเวิร์กช็อปนะครับซึ่งการประชุมการปฏิบัติการครั้งนี้จะเป็นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในบริษัทเอเชียดีไซน์จำกัดของเรานะครับซึ่งการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้บริษัทของเรานี้คือจะทำให้บริษัทของเรามีความก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นมีความล้ำสมัย และ เป็นกลยุทธ์ทำให้บริษัทของเรามีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งต่อไปนี้ผมจะสาธิตกระบวนการทำอัญมณีของเราเช่นแหวนสร้อยเพชร นะครับ ขั้นตอนแรกกันเลยนะครับคือว่าเราจะนำ วัสดุอุปกรณ์ชิ้นนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่ผ่านกระบวนการหลอมมาเป็นทองคำขาวแล้วนะครับ แบบนี้ลักษณะแบบนี้และขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำอัญมณีและก่อนอื่นขอบอกเลยว่าการทำอัญมณีนี้จะเอาออกมาเป็นอัญมณีได้ก็คือว่าจะผ่านกระบวนการที่การหลอม โดยเข้าเครื่องในลักษณะที่บริษัทของเรามีไว้นะครับเราก็ร้อยเข้ากับอุปกรณ์ที่เราหลอมไว้นะครับทุกคน เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เราร้อยไปในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาส่วนด้านท้ายของอุปกรณ์ ร้อยย้อนกลับมา ของอัญมณีนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ และขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราจะนำอัญมณีชิ้นส่วนเดิมที่เราได้ผ่านกระบวนการมาร้อยต่อไปในตามลักษณะที่ลูกค้าสั่งหรือทาง ตัวแทนจำหน่ายสั่งเข้ามาตามจำนวนหรือ ขนาดนะครับ ซึ่งนักศึกษาท่านใดยังไม่เข้าใจของวิธีการกระบวนการ ผลิตอัญมณีของเราได้ผ่าน ถามผมได้นะครับ
ค่ะ ร้อยต่อไปเรื่อยๆใช่เลย
ใช่ครับคือว่าร้อยต่อไปเรื่อยๆนี่คือเราต้องดูก่อนว่าทางบริษัทเราต้องการผลิตในแบบลักษณะแบบใดขนาดเท่าไหร่ตามที่ลูกค้าสั่งมานะครับจากการสาธิตนี้คือจะสาธิตในการทำในลักษณะแบบว่าเป็นชิ้นมาตรฐานของลูกค้าทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ครับนักศึกษาทุกท่านในการผลิตสินค้าอัญมณีครั้งนี้นะครับคือที่เราทำมา เพื่ออะไร เพื่อปัจจุบันนี้นะคะเศรษฐกิจของเราได้ เน้นย้ำในเรื่องการผลิตสร้อยแหวน และ นำสู่ตลาดโลก ตลาดสากลและ เป็นการค้าแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศของเรานะครับ ก็คือเราส่วนมากประเทศเราจะเน้นพวก การค้าอัญมณีพลอยจะเป็นส่วนใหญ่ ครับเนี่ย ตามไซส์มาตรฐานของเราก็คือว่า จะผลิตออกมาลักษณะแบบนี้ เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
แล้วก่อนอื่นเราจะ ผลิตออกมาที่เป็นสร้อยแหวนที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว เราต้องผ่านกระบวนการแบบไหนซึ่งบริษัทของเราขอแนะนำเครื่องกระบวนการหลอมของเรานะครับ ก็คือจะเป็นเครื่อง TC Scan ซึ่งจุดเด่นของเครื่องนี้คือว่าประหยัดพลังงานประหยัดพลังงานใช้ในการกระบวนการผลิตประหยัดเวลา และค่อนข้างที่จะปลอดภัย และสินค้าได้มาตรฐานตามที่ต้องการนะครับ ก็คือ เป็นเครื่องลักษณะแบบนี้ และอัญมณีที่เราทำลักษณะแบบนี้ก่อนอื่น ที่เราจะได้ออกมาคือว่าเราต้องผ่านกระบวนการหลอมขึ้นจะใส่ลงไป ในเครื่องของเรานะครับ น้ำปิด กด ซึ่ง ขั้นตอนต่อไปนี้คือเครื่องของเราจะทำการหลอมในลักษณะที่ ให้ อุปกรณ์ของเราได้ผ่านการกระบวนการที่เสร็จสมบูรณ์ภายในลักษณะนี้ ซึ่งถามว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่เราจะใช้เวลาประมาณ20นาทีและจะผ่านกระบวนการเสร็จ พอผ่านไป20นาทีแล้วนะครับ อัญมณีสร้อยของเรา ก็จะกลายเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับทุกคน
ค่ะ
ครับนี่ก็คือวิธีการสาธิต และแนะนำเครื่องกระบวนการผ่านการหลอมวัสดุ อัญมณีของเรานะครับ
ก็คือ
นักศึกษาท่านใดสงสัย
ก็คือนี่ก็คือนวัตกรรมใหม่ๆที่นำเข้ามาใช้ในบริษัทใช่ไหมคะ
ใช่ซึ่งวรรณกรรมนี้คือว่าเราได้ผ่านการ ยอมรับในระดับของ ISO 9000 แล้วนะคะคือว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยและได้รับการยอมรับไปทั่วโลก
ค่ะ
แล้ว บริษัทส่วนใหญ่ที่ผลิตอัญมณีเนี่ยก็ใช้เครื่องแบบนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนมากบริษัทส่วนใหญ่คือจะใช้วิธีการลักษณะของแบบว่ากระจายสินค้าไปตาม ต่างๆคือว่า แยกชิ้นส่วนกระบวนการซึ่งขั้นชิ้นส่วนนี้ผ่านการหลอมลักษณะแบบนี้ชิ้นส่วนนี้ต้องหลอมแบบนี้ชิ้นส่วนนี้ต้องหลอมแบบนี้ซึ่งบริษัทของเราได้ประหยัดพลังงานประหยัดเวลา เลยผลิตออกมาลักษณะที่เครื่องออกมาเป็นแบบนี้เพื่อในการรวดเร็วในการผลิตนะครับ มีท่านใดสงสัยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ครับยังไงผมก็ในนามวิทยากรก็ขอจบการสาธิตในการผลิตอัญมณีสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นแหวนเพชรสร้อยนะครับ ขอจบการสาธิตในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ